สวัสดีครับ พบกับผม PK Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วทาง Android Auto ได้อัปเดตเวอร์ชันใหม่เข้ามานะครับ ส่งผลให้ CarStream ที่อยู่ใน Android Auto มันหายออกไปครับ มันดูไม่ได้ พูดง่ายๆคือทาง Google เขาบล็อก CarStream นะครับ ไม่ให้สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีการทำให้มันดูได้นะครับ อันนี้ผมก็จะสอนค่อนข้างละเอียดนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถทำตามได้นะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือเป็นการตั้งค่าเครื่องโทรศัพท์นะครับ ให้สามารถเชื่อมต่อกับAndroid Auto แล้วก็หน้าจอของรถได้นะครับ ก็ไปที่ตั้งค่าครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ไปที่ ข้อมูลซอฟต์แวร์ครับเข้าไป แล้วก็หมายเลขบินครับ กดเข้าไป ครับมันก็จะขึ้นข้อความขึ้นมา ว่าเหลือกี่ครั้งจะเข้าโหมดนักพัฒนา โอเค อันนี้เราก็เป็นนักพัฒนาแล้วครับ อันนี้เสร็จก็ออกไป กลับออกไปนะครับ แล้วก็ไปที่ระบบครับ นี่ก็จะขึ้นตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาเรากดเข้าไป ครับ อันนี้ผมเปิดแล้วเนาะ ปิดเปิดใหม่อีกทีหนึ่งครับ โอเค แล้วก็เลื่อนมา แล้วก็มาที่แก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ อันนี้กดเข้าไป แล้วก็ตกลง อันอื่นไม่ต้องสนใจครับ อันนี้เสร็จแล้ว โอเค อันนี้เบื้องต้นก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ถ้าใครเคยทำแล้วก็ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้ครับ ข้ามไปได้เลย ครับ ต่อไปผมจะทำการโหลดตัว AAstore นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปเอาลิงก์เก่าของผมที่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วน ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อันนี้ผมขอใช้ลิงก์นี้ก่อน ครับ แล้วก็ดาวน์โหลด AAstore นะครับ AAstore ก็คือ เป็นแหล่งรวมแอปนะครับ อันนี้กดที่ดาวน์โหลด โอเค รอนะครับ เดี๋ยวนับถอยหลังอยู่ เป็นเหมือน Play Store นะครับ เป็นแหล่งรวมแอปให้เราเข้าไปโหลดเฉยๆ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ กดไปที่ดาวน์โหลด โอเค ก็กดดาวน์โหลดครับ แล้วก็กดไปที่รายละเอียดนะครับ หรือว่าเปิดก็ได้ อันนี้มันจะถามมาติดตั้งนะครับผมก็ติดตั้งไปเลย รอแป๊บหนึ่งครับ โอเค แล้วกดเสร็จไปนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ผมปิดทิ้งเลยนะครับ ปิดทิ้งไปเลย ไปดูมาตรงไหน ตรงนี้เดี๋ยวผมลากมา ไปข้างล่างแล้วกัน โอเค พอได้ AAstore มาแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ อันนี้เน็ตผมช้านะ โอเค เลื่อนหานะครับ ผมใช้เป็น CarStream ตัวแรกนะครับ ก็กด continue ไป ครับ ก็กดที่ install นะครับ โอเค ก็มันถามนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไป นี่ก็ อนุญาตแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ อันนี้มันถามให้ติดตั้ง ของ CarStream ที่โหลดเมื่อกี้ครับ ก็ติดตั้งไป โอเค อันนี้จะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมปิดไปเลย ครับCarStream เนี่ยผมลากลงมา โอเค อันนี้เดี๋ยวเราไปเปิดใช้งาน CarStream ก่อนนะครับ กดไปที่ CarStream โอเค ก็ไป อนุญาตนะครับ ผมใช้เป็นขณะที่ใช้แอปนะ แล้วก็อนุญาตนะครับ ถ้าเราไม่เปิดใช้งานตัวนี้ก่อน พอเราไปเสียบที่หน้าจอครับ มันจะ search เรื่องของใช้ไมค์ไม่ได้นะครับ ต้องมาอนุญาตให้มันเข้าถึงไมค์ก่อน โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปขั้นตอนถัดไปครับ ครับ ต่อไปผมก็จะทำการดาวน์โหลด Android Auto นะครับ เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน อันนี้ผมจะดาวน์โหลดใน Play Store เลยนะครับ เพราะว่าทาง Google เขาเอาเข้ามาใน Play Store แล้ว กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ Search Android Auto นะครับ โอเค ก็กด Search ไป ครับ อันนี้เราจะเลือกเป็น Android Auto Google LLC นะครับ นี่กดเข้าไป อันนี้ก็กด อัปเดตครับ ผมเคยติดตั้งมาแล้วครับ แล้วมันบอกให้อัปเดตนะผมอัปเดตเข้าไป ประมาณ 20 กว่าเมกนะครับ อันนี้มันก็จะบอกรายละเอียดอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ย นักพัฒนาอะไร โอเค รอแป๊บหนึ่งครับกำลังติดตั้ง อันนี้เสร็จแล้ว ผมปิดออกไปเลยนะครับ ครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่า Android Auto ให้สามารถดู YouTube ได้นะครับ เราก็จะไปที่ตั้งค่านะครับ ครับ เลื่อนเข้าไปนะครับ ไปที่ แอปและการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้โทรศัพท์บางเครื่องว่าตำแหน่งอาจจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ไปดูทั้งหมดเนาะ เลือกแอปทั้งหมด เลือกมา เลื่อนหา Android Auto นะครับ เจอแล้วก็กดเข้าไป ครับ แล้วก็ไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลและแคชนะครับ กดเข้าไป อันนี้ก็ให้ลบเลยนะครับ ให้ล้างแคช แล้วก็ล้างพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ นี่ก็ตกลง โอเค จะเห็นได้ว่าข้อมูลผู้ใช้และก็แคชมันก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ อันนี้ก็ กดนะครับ เสร็จก็ปิดไปเลยครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หากว่าใช้งานไปประมาณ 1 วันหรือว่าเอาไปเสียบรถแล้วถอดออกมาแล้วมันใช้ไม่ได้ให้เข้ามาลบแคชนะครับ ตามวิธีเมื่อกี้เลย
ครับจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วเราจะมา ทดลองเสียบกับรถยนต์นะครับ โอเค เสียบเข้าไป โอเค มันจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ นี่ผมถัดไปนะ ถัดไปก็ถัดไปเรื่อยนะ ผมจะบอกรายละเอียดในพวกนี้นะครับ อันนี้ผมขอข้ามเลยตกลงไปนะ โอเคครับ อันนี้ก็หน้าจอรถยนต์เนาะ อันนี้มันเชื่อมต่อกับiPhone อยู่นะ ผมสลับ ไม่ใช่ โอเค ก็จะขึ้น CarStream ขึ้นมานะครับ ก็กดเข้าไป มันช้านิดนึงครับ ตามเคยครับเน็ตผม ก็ใช้ไมค์อะไรได้ปกตินะ ส่วนหน้าจอปิดไว้ก็ได้ครับ ไม่มีผลอะไร ครับ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ ถ้าเราเสียบไปครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เหมือน Google เขาพยายามบล็อก CarStream นะครับ ไม่ให้มันใช้ไม่ได้อีก พอเราถอดออกไปสักแป๊บหนึ่ง หรือว่าภายในวันหนึ่ง มันก็จะหายไปเองนะครับ ให้ทำการลบ cache นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการลบ cache อีกทีหนึ่ง เรา ตรวจสอบในนี้ก็ได้ครับ ว่ามันยังอยู่ไหม อันนี้ผมทำคร่าวๆนะจริงๆผมมีคลิปบอกแล้ว โอเค อันนี้มันยังอยู่ ผ่านไปสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงมันจะหายไปเองนะครับ นี่ผมก็ ยังแก้ไขตรงปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะครับ โอเคครับ ครับผมย้ำเตือนกันอีกทีหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการ ลบ cache นะครับ ในกรณีที่เราไปเสียบรถแล้ว cache มันจะขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ เราต้องทำการลบ ครับไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนไป ดูตามคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวงสีแดงไว้ให้ โทรศัพท์บางเครื่องก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันเนาะ ก็พยายามปรับใช้ข้อมูลแล้วกัน โอเค ก็หา Android Auto นะครับ เจอกดเข้าไป ครับ ก็มาที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลและ cache นะครับ เข้าไป ครับอันนี้ผมไปเสียบรถครั้งหนึ่งเนาะ มันก็จะขึ้นมา เหมือน Android Auto หรือว่าพวก Google นะครับ เขาเข้าถึงข้อมูลเราหมดเนาะ เขาพยายามบล็อก อันนี้ก็ต้องลบนะครับ อันนี้ถ้าเราใช้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ผมปิดทิ้งไปเลย อันนี้เสร็จแล้ว ถ้าเราใช้ครั้งต่อไปก็เสียบก็สามารถใช้ได้ครับ ในกรณีที่แบบมันหายนะ ผมเคยลองทำแล้วประมาณ 4 วันเนาะ วันที่ 5 มันก็หายเหมือนเดิม ยังหาวิธีแก้ไม่ได้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ PK Channel ด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ